<laughs> ไม่ ลุงหงอกเนี่ยทักทายไงอะไรกันนะ คุณลีเชีย ยินดีครับ ฟังให้ดีนะครับ ต่อไปนี้นะฮะ จริงค่ะ เข้าใจลุงเนี่ยเข้าใจแน่ๆนะครับ นอนเล่นๆแบบชิวๆนะ แน่นอนช่วงนั้นมันหายใจมันไม่ออกมันติดมันโอ้เราไม่รู้ มันกระวนกระวายนะคนหายใจไม่เข้าไม่ออกนะคนก็แบบลุงจะรู้จักอารมณ์นั้นดีนะครับ หนักตัวตึกตักเลย อะไรกัน มาเจอคลิปลุงหงอก คุยกับใครก็ไม่รู้ นะเรื่องอะไรยังไม่ทราบเลยซ้ำไป มัน get ตรงไหนด้วยทีเนี้ย ผมไม่รู้ตรงว่า get ตรงไหน คุณลีจะต้องรู้เองว่าคุณ get ตรงไหนสวิตช์มัน off อยู่นะครับ สวิตช์เดิมมัน off อยู่ทางฝั่งคุณนะ คือหายใจจะไม่เข้าไม่ออกเขาเรียกว่า off นะครับ เงี่ยหูฟังไปเรื่อยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ในคำว่าเฮ้ยเฮ้ยเนี่ยนะครับ มันก็กลายเป็นสวิตช์มัน open หรือว่าสวิตช์มัน on อย่างเงี้ยมัน on พอ on ปุ๊บ PE ก็ยัดเข้าไปเลยทันที PE ของลุงมันพร้อมที่จะไปแล้วขอให้มันเปิดให้อ่ะ นี่คำว่าเปิดไหมครับเดิมมัน off อยู่เงี้ย พอเวลามันเปิดปุ๊บมันสวนเข้าไปสวนจึกเลย สวนจะมาเฮ้ทันทีสิครับอะไรมันจะขนาดนั้น <laughs> ประมาณนั้น ใช่ป่ะครับ เพราะฉะนั้นนี่นะฮะสิ่งที่มันมาถึงแล้ว มันถึงวันเวลาที่จะมาช่วยคนรุ่นหนูเนี่ยคนรุ่นคุณเนี่ยครับ นะที่จะให้มีเรี่ยวแรงมีสติปัญญามี power ขึ้นมาในการที่ทำอะไรหรือไม่ทำอะไร มันจะรู้ทันทีว่าอนาคตอะไรบ้างที่เราจะไม่ทำ ไม่เกิน5ข้อ ไม่เกิน5อย่างในโลกนี้ 95% ทำแม่งหมดเลย ผลจากการทำอะไรก็ได้ที่ไม่เป็นโทษกับคนอื่นหรือว่าเป็นโทษคนอื่นน้อยที่สุดเท่าที่น้อยได้ นะครับ เมื่อไม่เป็นโทษคนอื่น 95% ใช่ไหมมันก็เป็นประโยชน์ครับประโยชน์คนอื่นแน่นอนภายใต้เงื่อนไขประโยชน์คนอื่น มันได้รับก่อนอยู่แล้วล่ะมันเรื่องอะไรจะให้ประโยชน์คนอื่นทั้ง 100% มันเป็นไปไม่ได้มนุษย์นะฮะมันต้องประโยชน์ตนขึ้นมาก่อน ประโยชน์ตนเท่ากับเท่าไหร่ 5% พอไหม 10% พอไหมนอกนั้นก็เป็นผู้อื่นไปนะขอให้มีสติปัญญาขอให้มีเรี่ยวแรงขอให้มีใดๆก็ตามทีที่ได้มาจากลุงจะเป็นทางตรงทางอ้อมก็ตามทีขอให้นำสิ่งเหล่านี้เข้ามาใช้บูรณาการพึ่งตัวเองอยู่กับตัวเองช่วยครอบครัวช่วยงานช่วยอาชีพได้อย่างดีมีประสิทธิภาพสูงดีไหมครับ ลุงว่ามันโอนะถ้าโอใช้โยให้กับตัวเอง very good.